สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel ช่างไก่ เช่นเคยครับ <coughs> ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณลูกค้านะครับ รับประกับ โค้นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแล้ว ใส่กลับมารีวิวให้ได้ชมกัน ประกับคู่นี้ทำด้วยวัสดุเรซินขาวมุก หล่อแบบปากัดทำแบบสำหรับโลโก้ เป็นโลโก้สั่งตัดวัสดุทองเหลืองอิตาลีนำเข้า รีดเป็นแผ่นครับ ตัดด้วยเลเซอร์ ตัดให้ขาด แล้วขัดชุบทอง ชุบทองเป็นการชุบทองจิวเวลรี่สองมิตินะครับสำหรับโลโก้ลูกค้าออกแบบโลโก้เป็นของตัวเองได้ ส่งแบบมาทางเราเขียนแบบไฟล์ให้ได้ครับ อันนี้เป็นการชุบทองเสร็จสิ้นสมบูรณ์พร้อมฝังนะครับ การฝังก็มีเครื่องเจาะเบ้าฝังโลโก้นะครับ ไม่หลุดนะครับ ฝังแน่นนะครับ เป็นการฝังมาตรฐานของโรงงานนะครับ ฝากติดตามผลงานช่างไก่ด้วยครับ พิมพ์เบอร์ค้นหา Google